สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มือนี้ทิพย์อยู่ในรถนะคะ พี่น้องคะทิพย์มาหาซื้อของ ไปต่อเติมบ้านละจ้ะพี่น้องจ้าว่าขาดเหลืออีหยังแหน่แต่ว่ามือนี้ทิพย์สิพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็มาเลือกซื้อเครื่องกรองน้ำแล้วก็ไดน้ำพี่น้องจ้าบ่รู้ว่าสิได้หยังแหน่แต่ตอนนี้ทิพย์ให้อันผ่านลงไปเบิ่งก่อนละจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวทิพย์สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปจ้ะ นี่นะคะ บ้านกรองน้ำพี่น้องจ้า บ้านกรองน้ำก็สิอยู่ เลยแยกหนองไสมาจ้ะพี่น้อง อันนี้ทางอันรอบเมืองแล้วจ้ะ เลยแยกหนองไสมา ก็อยู่ระหว่าง เขาเอิ้นบ้านหนองไสละจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน ไปดูพานโรงจะเลือกแบบไหน
เครื่องกรองผ่านไอ้ปั๊มผ่านกรอง
ปั๊มอืม
ขึ้นเทิง ลงมาไดส่ง
อ๋อ
กำลังคุยกันอยู่จ้ะ
ปั๊มเด้อ
อันนี้น้องสาวอันผู้อันนะครับ
อ๋อบ่
สวัสดีค่ะ
น้องสาวผู้เสริมสวย
ค่ะ
<laughs> เอาบ่ฮู้จักพี่หนุ่มบ่
นี่ครับ
อ่า
บ่รู้จักอ๋อเอื้อยหั่นล่ะแนะนำมา
มีแต่คนสวยๆเนาะจ้า
เอื้อยแนะนำมานี่ล่ะเอื้อยบอก
จ้าของโตสิดึงจากแท่งมาผ่านกล่องแล้วกระดันขึ้นมานี่แท่งตัวไว้สูงบ่ปะนี่สูงบ่
แม่นครับทั้ง สูง4เมตรนั่นล่ะ
แท่งสูง4 เมตร
ที่แม่ว่ามันก้ำกึ่งผมเลยเอา
ปรึกษากันอยู่จ้ะ
เออ
ปัญหาคือไดเลยสองตัวจบ
เออ แล้วเธอก็เลยใส่ปั๊มสองตัวเลย
แม่นครับ
ปั๊มดึงผ่านเครื่องกรองขึ้นแท่ง4 เมตรปั๊มจักบาทบาทที่นี่
ปั๊มนี่ผมจังสิไปอันนี้รายละเอียดดอกผมว่ามันน่าจะบ่ได้ อันหนักหนาปานใดอะนะ
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ดันขึ้นสูงก็แค่
โทรถามจาก กระดานแค่ขึ้น4 เมตรเออ 4
4 เมตร
เบิ่งพาพี่น้องย่างเบิ่ง
ประมาณ4 เมตรวันนี้ตัวก็สิใส่ปั๊มดึงเข้าไปบ้าน
เครื่องกรองน้ำ
แม่นครับ
เนาะ อินเตอร์ชีจักบาท
จังว่าผมก็เบิ่งมาพอสมควรนะครับปั๊มเปรียบเทียบนั่นนู่นนี่ก็แค่
เขาแนะนำตัวจักบาท
ไอ้ผมสิส่งเข้าบ้านผมว่าสิเอาอัน300
จ้าส่งเขาบ้านแมนอยู่ห้องน้ำตัวมันหลายห้อง
แต่ว่าตัวนี้นี่ผมอยากได้จริงๆน่ะ น้อยๆก็ได้เพราะมันท่อเดียวเองมันผ่านแค่เครื่องกรองมัน drop ลงหลายบ่ครับ
แมน ก็บ่นี่ดอก
บ่ปานใดแม่นบ่
ใช่ ถ้า250 บาทก็ยังอยู่เด้อ
ครับ
ใส่ปั๊มเหลี่ยมเอาเด้อ
ครับ
ปั๊มเหลี่ยมจะดีกว่าปั๊มเหลี่ยมมันสิเป็นปั๊มแรงดัน
คงที่น่ะบ่ครับว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
คงที่แม่น แม่นค่ะ
มันนอนได้บ่
ก็เบิ่งคิวติด
เครื่องไหนใส่ให้ได้พี่น้องเบิ่งดูอันไหน
ได้ค่ะ กะนอนได้มันแยกกัน
เครื่องไหน
เอาติมันบ่ได้ไปจั่งซี้ติ
มันแยกถังแยกหัวแยกค่ะหลายชิ้น
ไหน
นี่อีน้อยๆดำๆนี่
เครื่องไหน
เครื่องกลาง
เครื่องนี่
เออ
เครื่องนี่บ่มันบ่แม่นหุ่นยนต์ตินี่
แม่น
ของเอื้อยโตนะใส่สีส้มพอเราใส่น้ำบาดาล
แม่น แม่นแม่นอันนี้ของพี่หนุ่มเราเอาไปใส่สีเหลือง
จ้า อันคือของเรานั่นน่ะ
แต่ว่าของเดอะฟันนี่พานโลงนี่เพิ่นมักสีดำจ้ะพี่น้องจ้ะ
บ่ มันของคนละชนิด
มันคนละชนิด
<laughs> เพิ่นมักสีดำ
เพิ่นพอดีถือคิงได้สีดำครับ
แม่น
เออ
แต่ว่า อัน ของเราน่ะมันสิเปลืองเกลือหั้นแล้วของเอื้อยน่ะน้ำเรากระด้างเราสิขาดเกลือบ่ได้
นี่มัน
แม่น
เลย
มีทางนี้นำนี่เห็นบ่ของไอ้
แม่น
แต่ว่าทานสีดำนี่บ่ได้มีเกลือค่ะ
หนุ่ม
ของพี่หนุ่มอยู่บ้านตายายใส่สุดนี้พี่น้องจ้ามันคนละน้ำเนาะนั่น
แม่น
แม่นมันแล้วแต่สภาพน้ำของน้องนั่นเพิ่น
เรื่องตามปัญหา
ค่ะ
ไปเฮ็ดร้านเสริมสวยเนาะ
โอ้คือใหญ่คักแท้
บัดนี้น้ำเรากระด้าง น้ำมันกระด้างสูง
เอาแต่เครื่องกรองไปนี่มีหยังให้ผมนำเนี่ยครับ
เครื่องเท่าใดจ้ะนี่ตัวนี้ เฉพาะ
ออโต้29,900
สองก็ตีไป30,000พี่น้องอีก10 บาทละไป30,000อันนี้เฮา
30,000 ละไป
900 100
เอาอีกร้อยเดียว
แม่น
29,900จ้ะ แล้วก็อันใดอีกเฮาเอาไปอีก
ปูมันก็หลายอย่าง
ใดบ่ทันได้เอาใด
ใดท่านน่ะเอามื้อนี้เอาแต่อันนี้
สิได้ท่าแต่เราฟ้าวแหน่จักหน่อย
ใดนะก็คือถ้าโตฟ้าวอะมันเขาสิส่งของมาให้พี่สาเห็นไหม
ครับ
ความหมายให้แม่ทราบ
เพราะว่าผมเดี๋ยวจะต้องไปรันระบบเบิ่งนำ ซื่อๆดอกเดี๋ยวผมก็สิไปเฮ็ด
อืม
อันก็แค่ว่าเตรียมหน้างานไว้ให้
ก่อน ครับ
แม่ประมาณนั้นล่ะ
อืม อันนี้คือตัวใดที่เฮาวาดเนี่ยอันที่เฮามีอยู่นี่
อันนี้
อันนี้คือเป็นแผ่นแม่นบ่อันนี้ที่ยาวขึ้นไป
แม่นอันนี้แท่ง
8
ใหญ่
อ่า
อันนี้มาเขามาถังพัก
2 0
อืม
อันนี้น้ำประปาหมู่บ้านเขามานี่ครับ เอามานี่แล้วเราก็มาทักเป็นน้ำดิบเอาว่าง่ายๆน้ำดิบ
อืม
มาเราก็มาไดเข้าเครื่องกรองที่มาซื้อมื้อนี้นี่เครื่องกรอง
อืมเอามาใส่เครื่องตัวดำนี่
แม่นก็ส่งขึ้นแท็ง
อืม
สูงเทิงอัน4เมตรของเรา
อืม
เทิงนี้ก็เป็นน้ำสะอาดแล้วน้ำผ่านน้ำ
อืม
น้ำประปาผ่านก็
กรองแล้ว
อืม
ใส่น้ำประปาล่ะถ้าน้ำบาดาลเจาะมาอาจจะมี
บัดนี้ก็ มาได ส่งเข้าบ้าน
ค่ามันเค็มมันหยังก็
อืม
บ้านเรา
ว่าไปอีก
อืม โอเคได้อธิบายให้พี่น้อง
ครับเดี๋ยวระบบ
เพิ่น
อันนี้คือระบบ
เข้าใจนำ
ระบบ ปกติ
อืม
มันสิเฮ็ดงานจั่งซี้
ร้านขนมนะร้านขนมที่เราขายส่งแต่ว่าของตัวมันอาจจะบ่ถึงพุ่นแม่นบ่มันสิเลยหน้าโรงบาลเลยอันนี้ไปข้ามสะพานไปแล้วอยู่ข้างขวามือเลย ทางออกไปไสว่าต้องถามช่างอะ
อืม
ไปนำช่างอยู่แต่ว่าหั้ง
อืม
จำทางบ่เป็น
จื่อบ่ได้บ่แม่นหลับบ่น้อไปนำทาง
บ่เด้อบ่เคยหลับเด้อนั่งรถย้านบ่นอนหลับดอกบ่กล้านอน ผู้เฒ่านอนหลับยากเด้อลูก
เซลเพิ่น
อ๋อ
แฮ่งจำบ่เป็น ถึงเวลาเราก็หั้งโทรมาดีบักเฮียนั่น
ครับ
กล้องอันนี้มื้อนี้มันคือชัดแท้พี่น้อง
ซาดตัวมันแจ้ง
มันคือ เออมันแจ้งคักมันชัดมันคือบ่คือตัวจริงมันคือผู้ร้ายกว่าตัวจริงแท้วะ <laughs> กล้อง
เอาติ คือว่าจั่งซั้น
<laughs> นี่พี่น้องจ้ะ
เซาถ่ายซั้นน่ะ
82109
นี่ก็
อันนี้เขาก็เอิ้นผู้ลาบ่
82109
<laughs> นึงยังเอิ้นว่า
ผู้เหล่
ซ่าซ่าหยัง
ซาเฟ
ซาเฟ่ <laughs> ของเซฟ อืม
แต่ยู
ที่มาตรฐานพี่น้อง
ทูบก็ยังเอิ้นยูทูบเบ
YouTube เองเอาไอ้นั่น YouTube อย่างเงี้ยบ่เห็นมันบอกอยู่
ยูทูบเบ ยูทูบเบ
บ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่นี่ลูกรูดบัตรหรือจั่งใด
รูดบัตรจ้ะ
รูดบัตรหรือจ่ายเงินสด
รูดบัตร
รูดบัตรบ่
จ้ะ
บ่ต้องเปิดเครื่องนะ
เส้นค่าเสียหายก่อนพี่น้อง เสียหายทำไงได้ เราก็ต้องจ่าย
ตะกี้พากันอยู่บ้านบ่นี่ลูกหรือว่าพากันไปเฮ็ดงานแล้วว่าแต่กลับมาบ้านเฮา
อยู่กรุงเทพจ้ะเฮ็ดงานจ้ะ
เอ้
นี่พี่น้องจ้ะ
ยดีเนาะจังพากันมีเงินมีคำซำนั้น
วันจ่ายวันจ่ายโอ้ยบ่มีเงินดอกจ้ะอันเอามาเฮ็ดนี่หมดแล้วหามาต่อยอด
ส่วนหลายมี ส่วนหลายมีแต่คำ
<laughs> มีแต่คำบ่มีเงิน
ดีอยู่เด้ พากันเป็นหลักเป็นฐานกันหน่อยให้
ก็สู้ละจ้ะซั่วสิมาฮอดทุกมื้อนี้ก็โอ้ยสู้คัก
แม่นเราพากันได้ลูกมันไป
จ้ะบ่จ้ะยังทันได้
บ่ทันได้เอาหรือว่าบ่มี
บ่ทันได้เอา
บ่ทันได้เอา
บ่โอ้อัน
อยากได้คือหยังนี่จั่งว่าท่าเฮ็ดหยังเรียบร้อยก่อนจ้ะ
หาแล้ววางจักหน่อยก่อนครับ
โอ
ตอน้นี้พ่อกับแม่หนักอยู่
พ่อกับแม่หนักอยู่เบอร์โทรเด้ลูกเอาลงแม่เขาก็สิติดต่อเด้น่ะ
อืม
ให้มันแล้วทุกอย่างก่อนจ้ะจั่งสิ นับหนึ่งใหม่อีกเราวางแผนไปก่อน
มันก็บ่สายดอก ดีอยู่หมอตัววางแผนดีอยู่เฮาเอาที่อยู่อิหยังนั้นมีเรือนมีทาง
จ้ะ จ้ะ
มีบ้านอยู่มีรถขับแล้วบ่มีปัญหาดอกบ้านนี้เฮาก็มีแต่สิ เฮ็ดทำมาหากินได้เก็บเพื่อลูกเท่านั้น
ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกนั่นแหล้วบัดนี้ค่ะมี
จ้าแม่นลงชื่อพร้อม
ลายเซ็น
จ้า
บ่ทันดังคืออยากขอลายเซ็นเลย
เออ มันเป็นจั่งซั้นเด้ถ้ารายละเอียดบ่นี่มันบ่ให้เฮาเด้ เธอสิเอาใบกำกับภาษีหยังบ่แม่นบ่
บ่บ่ครับ
บ่จ้ะ
เออ93หมู่2ตำบลนาตูมอำเภอเพ็ญอุดร08816
แล้วเราไปเอาอันนั้นบ่ไปเอาเครื่องอยู่หลังโรงงานบ่
ข้างหลัง แม่น
อ๋อโอเค
นี่ล่ะด้านหลังนี่ล่ะด้านหลังบ้านหลังนี่ล่ะแม่ว่าลากมาทางหน้าเฮาสิลากไกลโพดเธอไปเอารถไปพุ่นเลยไปทางหลังเลย
เดี๋ยวเราไปเอา เครื่องอยู่ข้างหลังจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปถ่ายอยู่ข้างหลังเลยเนาะ
จ้าเดี๋ยวแม่ก็จะไป
โอเค
นี่บัตรผมเอาไปเล่นบ่
ค่ะไปเลยค่ะ
ไป
เรียบร้อยแม่
ไปย่างกันนะแม่เจ้า
ขึ้นรถ
นี่เข้าไปข้างหลังนี่ตัวก็ต้องออกไปพุ่น
โอ้ยต่ำถ่ายเขาเด้อพ่อแล้วเอาไปอีกนิดนึงก็ได้ พอแล้วมาพี่โอ้ย <laughs> ห่องน้ำรถ <laughs> พอแล้วมาพี่พอแล้ว
แล้ว
<laughs> ห่องน้ำรถ <laughs> สิได้ขนของข้างหลังลงก่อนได้นี่ อันนี้ประตูห้องน้ำ
ลาก ว่างไว้ก่อนก็ได้
ประตูห้องน้ำมาเสียมาเปลี่ยนพี่น้องจ้าเปลี่ยนบ่ได้มันโดนแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปใส่วิธีการเจาะหูใส่ลูกบิดเอา ไปดูโฮมมาพร้อมได้จ้ะมึงนึงหั่นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เปลี่ยนบ่ได้ ปานเราไปพังประตูมา มันเกินมือเขาก็เออก็ว่าตามกฎเขาล่ะครับ ก็บ่เป็นหยัง
มันไปยกซอยแม่นะ
เดี๋ยว
เก็บของก่อนแม่ อันนี้มันอีหยังถุงเกลือบ่
จ้าซุมนี่ล่ะของอันพี่สาวตัวใส่มันสิขาดเกลือบ่ได้
บ่อ๋อ ถ้าน้ำเค็มน้ำอันนี้ก็สิต้องใส่เกลือ
แม่นน้ำกระด้างน่ะของเราน้ำกระด้างเราสิขาดเกลือบ่ได้
แม่น โอ้ยเป็นหายอยู่เลยบ้านหลังนั้นน่ะ
แม่นคันเราบ่ซื้อ
มันจับเป็นนั่นหินพู้นน่ะ
เราสิขาดเกลือบ่ได้ อันพี่น้องเพิ่นนี่เป็นคนสวยคนงามเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวก็สวย
ยังมักย่องอยู่เด้
คนรอหมอตัวก็ดีครับ
<laughs> ต้องใส่เกลือเดือนละถุงพู้นเด้หั้นของหนุ่มอ่ะ เอาใส่จั่งใดล่ะบัดนี้
สวยซ้ำหรอ
ผมก็บ่ทันตัดดอกพี่น้องบ่ทันว่างนี่ล่ะ เฮ็ดคลิปลงยามใดอันที่กลางเว็นนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่คือมาหาซื้อของจ้ะพี่น้องจ้า
30,000พี่น้อง
<laughs> ทำไงได้ล่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะ มันเป็นความสะดวกสบาย ของเฮา
มันเป็นการดูแลสุขภาพนำ เราใช้บริโภค
มัน น้ำอาบแน่
บอกกับกี้มัน
น้ำมันแปรงฟันแน่จั่งซี้นะจ้ะ
ใส่เอาไว้นี่สิได้ใส่นี่เด้สิได้ใส่ถุงสารอันนึง
เอาติ
มันแม่นอีหยังล่ะนี่
ประตูครับ
บ่เออบ่แม่นเออหัวมันทับได้อยู่บ่ดังดอก สารกรองให้เขาดอกน้ำสิมีกินน้ำสิฝุ่นสิอัน
อ๋อ อันนี้เป็น
ประมาณนี้
สารกรองพี่น้อง
เดี๋ยวเราคือลงไปก่อน
นี่เป็นสารกรองมาใส่ในเครื่องกรอง
อืม เดี๋ยวเดียว
จักถุงจ้ะ 4ถุงติบ่รึจั่งใด
ถ้าเขาเปลี่ยนน่ะ
ถุงเดียวนี่
อ๋อถุงเดียวบ่
ถุงเดียวค่ะ มันมีใส่กล่องคือนั่น นี่เด้ออันนี้ตัวถัง ตัวถังคือตัวใหญ่นั่น
ครับ
หัวว่าวมันกล่องนั่น กล่องที่ตัวนอน
ตรงนี้
เช็คของจ้ะพี่น้อง
ครับ แม่นแล้วก็อันนี้สารกรอง CF2 ตัวนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่กรองต่อไม้นั่นที่ตัวข้างเทิงหัวแล้วก็นี่เหยียบน้ำนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคครบ เรียบร้อย
ครับผม
โอเค
อย่าลืมโทรมาหาแม่เบอร์โทรกะ
จ้ะ
จอบให้เราอยู่ในใบนั่น
อยู่ในไสก่อนครับ
นั่นใบรับ
อยู่ในใบนั่นแม่น
ของน่ะแม่รับปั๊มให้แล้ว
เออปั๊มให้อยู่
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ
หรือสิเอานำบัตรไปเดี๋ยวนำบัตรให้ก็ได้เดี๋ยวแม่เอานำบัตร
<laughs> แม่เอานำบัตรก่อนเดี๋ยวเฮาเอานั้นมาให้พี่น้องเบิ่งดูว่าแม่เราแถมอิหยังแหน่เดี๋ยวเฮาสิปิดคลิปแล้ว อ่ะพี่น้อง คุณแม่เราแถมให้ อันนี้นะคะคุณแม่แถมให้เป็นเหยือกพี่น้องจ้าเหยือกกรองน้ำคือเฮา ตัวนี้เป็นเครื่องกรองจ้ะฮะเฮาเทน้ำลงไปมันก็สิกรองลงมาใส่ตรงนี้พกพาไปใส่ก็ได้พี่น้องคุณแม่เราแถมให้นะคะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์แต่ละมื้อคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องคะ
ครับผม
คิดฮอดพี่น้องจ้ะพี่น้องคือเฮ็ดหยังก็คิดนำ คือว่านั่นล่ะจ้ะ <laughs> โอเคได้ที่ไปหาซื้อของต่อก่อนแล้วก็สิเมื่อบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะทุกกำลังใจจ้ะพี่น้องคือเก่าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย